นี่ แปลงกล้าที่เฮาตกมื้อค่ำๆนั่น อ่าพื้นที่แปลงหนึ่งนี่ประมาณเกือบไร่หนึ่งนี่เฮาตกกล้าประมาณหกสายพันธุ์เฮ็ดเป็นร่องเป็นร่องเป็นร่องร่องละสายพันธุ์ร่องละสายพันธุ์ผ่านมาเจ็ดมื้อ นะคะ ตอนเฮาตกกล้านั้นเฮาภาวนาว่าขอให้จักสองคืน ฝนจังเทลงมา เพราะว่ารากกะรากของเขานี่รากของพันธุ์เขานี่จะยึดเกาะกับดินไว้ สิบ่ถูกเซาะ แล้วก็จะรอดนะคะ ขอสักสองหรือสามคืนขั้นต่ำก็เป็นไปตามนั้นนะคะ คือมีฝนมาอยู่แต่ว่าปริมาณฝนนี่บ่ได้ตกแห้ง ตอนนี้ผ่านมาเจ็ดมื้อเบิ่งเลย ปริมาณกล้าเฮาถี่ยิบเลยนะคะ ข้าวหกสายพันธุ์ อยู่ในแปลงเดียวกันแปลงนี้ ผ่านมาแล้วเจ็ดมื้อ คาดว่าอีกสักประมาณสิบมื้อ เฮาจะถอนกล้าตรงนี้ไปปักดำนา การตกกล้าถี่ๆแนวนี้จะบ่ปล่อยให้กล้าใหญ่แห้ง เพราะว่ามันจะบังนะคะ จะถอนไปในระยะเวลาบ่เกินยี่สิบมื้อก็จะปักดำนาได้เลย เบิ่ง ถือว่าสวยเลย พอดีมื้อนี้ค่ำแน่ ค่ำแล้วจังมาเบิ่งได้มาเบิ่งตะกร้านะคะ แจ่มเลยนะคะ แจ่มเลย แจ่มเลย เบิ่งกานี่เบิ่งความสม่ำเสมอของต้นข้าว การเรียงเม็ดของเมล็ดข้าว การเกิด อย่างดีเลย หกสายพันธุ์เฮ็ดเป็นร่องเป็นร่องเป็นร่องในแปลงเดียวกัน แต่ว่าจะมีการเว้นระยะประมาณสามสิบเซน เพื่อให้เรา เห็นว่า อ่าข้าวแต่ละพันธุ์นี่ขอบเขตที่เราหว่านกล้านี่อยู่ ประมาณใด ตัวนี้จำบ่ได้ว่าข้าวหยังนะคะ แต่สุดท้ายคือข้าวไรซ์เบอร์รี่ <laughs> อ่ามองจากใบข้าวตอนนี้จะมองบ่ทันออกค่ะ